ราศีกุมภ์ การงานดี มีโชคการแข่งขัน การเงินดี รายได้หลายทาง ความรักดี ใส่ใจกัน สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ พยากรณ์ดวงรายสัปดาห์กันครับ ช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกุม ก่อนเข้าเนื้อหาขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกุมครับ พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับว่า กุมดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณรับความเป็นสิริมงคลนั้นตั้งแต่เริ่มต้นรายการกันเลยครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีดาวพระราหูนะเป็นดาวจุรันตนุ ดาววาสนานะครับ ช่วงนี้ยังคงเข้มแข็งนะครับ ครองตำแหน่งเทวีโชค สถิตอยู่ที่เรือนสหชาติด้วยนะครับ เรือนของการสังคมครับ วาสนาโดยรวมยังเกี่ยวข้องกับการได้เดินทางหรือว่าได้ติดต่อเครือข่าย connection นะครับ ได้เข้าคนได้ง่ายเลยนะครับ ช่วงนี้มีเครดิตเสน่ห์ด้านวาจาด้านการติดต่อสื่อสาร ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีครับ เพราะเป็นดวงเทวีโชคด้วยนะครับ แล้วก็ดูที่ดาวพระพุธนะครับย้ายราศีแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ เจ้าเรือนปุตตาของคุณย้ายมาครองตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วยนะครับ ถ้ามองวาสนาการใช้ชีวิตเนี่ย ท่านไหนที่มีครอบครัวแล้วปรารถนาเรื่องของการมีบุตรมีเกณฑ์ที่จะได้รับฟังข่าวดีแล้วนะครับ แล้วก็เป็น บุตรที่ เสริมดวงให้กับคุณด้วยเช่นกันนะครับ และทั้งนี้ถ้ามองเรื่องของกิจงานการใหม่ๆคุณสามารถที่เริ่มได้เลยนะครับ ช่วงนี้จะรู้สึกว่ามีพลังมีไฟเป็นพิเศษนะครับ นับจาก สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมจะมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์รวมทั้งปุตตายังไปถึงโชคดวง ทางด้าน โชคลาภแบบฟลุกๆด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพระจันทร์ครับ ดาวจุลนฤสัปดาห์นี้มีการย้ายราศีสามครั้งนะครับ ช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ครับ ช่วงนี้อยู่ที่เรือนปุตตะจะเป็นเข้มแข็งเป็นอุจจาภิมุขครับ ถ้ามองเรื่องของ การใช้ชีวิตเรื่องของ การทำงานนะครับ ท่านใดที่ มีลูกน้องบริวารอยู่ต้องใส่ใจให้ดีครับ มีเกณฑ์ที่จะอาจจะสร้างปัญหาให้ได้นะครับ หรือว่างานไปแล้ว ถ้าทำงานไปแล้วอาจจะไม่ได้ผลตามที่เราต้องการนะ หรือว่าใครที่เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอยู่ต้องดูแลให้ดี บางครั้งอาจจะสร้างปัญหาให้กับเรานะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับ ดาวพระจันทร์นะครับ ดาวจุลนฤย้ายราศีมาอยู่ที่เรือนอริเป็นเกษตราธิบดีช่วงนี้จะเป็นดวงที่ดีนะครับ หมายถึงว่าคุณความอริได้ไปตกอยู่กับอริแล้วนะ เรื่องของอุปสรรค เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บด้วย มีเกณฑ์ที่จะหายดีขึ้นนะครับ ถ้าใช้ช่วงเวลาวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นี้นะครับ ไป ดูแลตัวเองนะครับ พยายามเป็นเล็กๆน้อยๆ โรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าโรคเรื้อรังอยู่พบแพทย์พบหมอในช่วงนี้นะ มีเกณฑ์ที่จะรักษาแล้วหายนะครับ หายได้เร็วถูกกับโรค ถูกกับดวง ถูกกับวิชาโหราศาสตร์นะครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะครับ ดาวพระจันทร์สถิตอยู่ที่เรือนปัตตานีนะ ช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีแฟนนะครับ ก็ต้องใส่ใจกันให้ดีครับ บางครั้งอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับ บางครั้งมองเรื่องของการพยายามเอาชนะกันและกันก็ได้นะครับ ต้อง ใส่ใจกันให้มากนะครับ พยายามใช้เหตุใช้ผลคุยกันครับ ต่อที่ดวงการงานครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ มีดาวพระอังคารนะครับ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะเรื่องของการงานอาชีพนะครับ ช่วงนี้ อยู่ที่เรือนอรินะครับ แต่อ่อนกำลังนะครับ จะเป็นดวงพลิกกลับนะครับ ก็คือนิจพังคราชโยคทางโหราศาสตร์ชั้นสูงนะ ก็หมายถึงว่าดาวได้พลิกกลับมาฟื้นนะ หมายถึงเรื่องของความยากลำบากนะ หรือว่าความอุปสรรคต่างๆ จะไปอยู่กับอริ เป็นอยู่กับคู่แข่งนะฮะ ถ้าใครทำงานที่มีการแข่งขันสูงนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มของธุรกิจการค้าการขายเนี่ย คุณจะมีดวงเหนือชัย มีโชค มีโชค มีชัยนะ เหนือคู่แข่งนะครับ ทำกิจงานกันได้ ทำธุรกิจสินค้าบริการ คุณจะโดดเด่นมีชื่อเสียง ได้รับการซื้อนะครับ การสนับสนุนจากลูกค้าอย่างดีนะครับ ใครทำงานบริษัทองค์กร ช่วงนี้ก็จะเป็นดวง โดดเด่นนะครับ เรื่องของหน้าที่การงานของคุณ โดยเฉพาะงานยากๆคุณทำได้ งานยากๆคุณผ่านไปได้ แล้วมีผลงาน มีเครดิต มีชื่อเสียงด้วยนะครับ ผลงานก็ทำให้คุณมีโอกาสเติบโตในหน้าที่หน้าที่การงานนะครับ มีความก้าวหน้าเป็นของคุณนะครับ และยังหมายถึงว่างานยากๆหรือว่างานเดิมที่มันเคยติดขัด ถูกชะลอ ถูกล่าช้าไว้ ดองไว้นะ คุณมา หยิบจับมาปรับปรุงเสนอนะครับ หัวหน้าเจ้านายมีโอกาสผ่านได้ง่ายได้เร็วนะครับ ใครที่เป็นเซลล์ เป็นนายหน้า เป็นพ่อค้าคนกลาง ช่วงนี้ก็ลองเตรียมข้อมูลจากลูกค้า หรือว่าที่เคยเจรจาไว้แต่ชะลอ หรือว่ายังไม่ตัดสินใจนะ มาหยิบจับแล้วมาติดต่อ มีโอกาสเจรจาได้ง่ายนะครับ ปิดการขายก็ได้เร็วได้สำเร็จนะครับ การสังคมช่วงนี้ก็ยังดีต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะ งานบริษัทองค์กรเนี่ยพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับ ก็ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดีนะครับ ดาวพระศุกร์ครับเจ้าเรือนสุภาช่วงนี้ครองราชโชคสถิตที่เรือนอริหมายถึงว่าพยายามขอความช่วยเหลือจากหัวหน้าเจ้านายไว้นะครับ ถ้าทำงานบริษัทองค์กรนะครับ ถ้าเป็นงานยากๆนะ หรือว่างานทั่วไปก็จริงก็พยายามปรึกษากันไว้นะครับ จะได้มีความเห็นเข้าไปในทางเดียวกันนะครับ ได้รับ ความดีความชอบก็ได้นะครับ เรื่องของ การทำงานบริษัทองค์กร แต่ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็โดยรวมก็ยังได้รับการสนับสนุนนะครับ การซื้อสินค้าบริการจากลูกค้ารายใหญ่นะครับ ลูกค้าประจำเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดาวพระเกศสถิตที่เรือนปัตตานีด้วย ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับในการทำการค้าการขายนะครับ โดยเฉพาะของกลุ่ม ของลูกค้าที่ต่างเพศกับคุณนะครับ หรือทำงานบริษัทองค์กรเนี่ย มักได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้ามเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ดาวพระพุธครับ ดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งก็ครองเกษตราธิบดีก็หมายถึงว่างานใหม่นะครับ ถ้ามองเรื่องของการงานหมายถึงงานใหม่ๆ ท่านใดที่ต้องการ เพิ่มผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สินค้าตัวใหม่ หรือว่าบริการใหม่ๆเนี่ย ตั้งแต่ สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ย สามารถริเริ่มหยิบจับทำได้เลยนะครับ หรือว่าเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแล้วเนี่ย ดาวพระพุธครองตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยเข้มแข็งที่สุดในใน เขาเรียกว่ามีความมั่นคงที่สุดแล้วนะครับ ในการเป็นวันช่วงเวลาของวันดีๆ หรือฤกษ์มงคลสำหรับคุณนะครับ ในการที่เริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับ ลงมือทำให้เต็มที่นะครับ มีโอกาสราบรื่นและก็ความสำเร็จรออยู่แล้วนะครับ ดวงการเงินครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ ดาวพฤหัสบดีครับเจ้าเรือนการเงินนะครับ ช่วงนี้ยังครองตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับ สถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะนะครับ การเงินโดยรวมก็ยังถือว่าดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ใครที่ทำงานบริษัทองค์กรรายได้ยังคงปกติดีนะครับ ยังคง ยังคงต่อเนื่องแล้วก็มีโอกาสได้รับเรื่องของรายได้พิเศษด้วยเรื่องของโบนัสคอมมิชชั่นแล้วก็ เรื่องของงานพิเศษมาทำรายได้เพิ่มขึ้นได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจเปิดร้านค้า การเงินดีต่อเนื่องแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นดวงราชาโชคเนี่ย มีโอกาสเรื่องของรายได้ยอดขายที่มันเพิ่มขึ้น แล้วสถิตที่สาชาหมายถึงรายได้มีโอกาสและหลายทางด้วยนะครับ มีโอกาสที่ลูกค้าจะบอกต่อด้วยนะครับ ก็ย่อมย่อมทำให้รายได้ยังคงดีนะครับ รายได้ดีแล้วก็ควบคุมค่าใช้จ่ายไว้ได้นะครับ เพราะว่า ดาวพระศุกร์ยังแม้จะเป็นราชาโชคก็จริงแต่สถิตที่เรือนอรินะครับ ก็หมายถึงว่าอาจจะมีรายจ่ายส่วนหนึ่งเป็นรายจ่ายแฝงตามมานะครับ บางท่าน ทำธุรกิจกิจการร้านค้าอาจจะมีเรื่องของต้นทุนที่มากขึ้นนะครับ หรือว่าการใช้ชีวิตโดยรวมเนี่ยมันมีรายจ่ายเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหานะที่มันเป็นรายจ่ายนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยการเงินการหารายได้ของคุณดีอยู่แล้วนะครับ ก็แค่วางแผนเตรียมการเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีรัดเข็มขัดหรือว่าวางแผน ควบคุมไว้ได้คุณก็จะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บอย่างแน่นอนครับ ดวงความรักครับ ชาวลัคนาราศีกุมครับ มีดาวพระอาทิตย์นะครับเป็นดาวจุลปัตตนิคู่ครองแล้วก็คนรักนะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ก็ยังมาสถิตเป็นราชาโชคสถิตที่เรือนปุตตะนะครับ ท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว ความรักดีอย่างแน่นอนครับ เป็นความความรักที่รู้สึกว่า เอาอกเอาใจกันเป็นพิเศษนะเหมือนรู้จักพบกันแรกนะครับภาษาเหนือเรียกว่าหนุ่มบ่าวสาวจีนะครับก็คือแบบเนื้อเต้นกันเลยทีเดียวนะครับ ใส่ใจกันเป็นพิเศษ รวมถึงเขาว่าเป็นดวงราชาโชคเนี่ยคุณนะครับชาวลัคนาราศีกุมลองใส่ใจแฟนให้มากเป็นพิเศษครับ มีเกณฑ์ที่เขาจะ สนับสนุนคุณดีนะครับ รวมถึงพร้อมเปย์พร้อมโอนให้กับคุณด้วยเช่นกันนะครับสำหรับท่านที่ยังโสดนะครับ ดาวดาวพระศุกร์ครับดาวคู่ครองคนรักเเป็นดาวแห่งความรักอยู่แล้วนะช่วงนี้สถิตอยู่ที่เรือนอรินะครับ แม้จะเข้มแข็งเป็นราชาโชคแต่สถิตที่เรือนอริ แล้วก็ดาวจุลปุตตานะครับ ช่วงนี้เป็นเกษตราธิบดีนะครับหมายถึงเรื่องของรักใหม่ด้วย ชาวลัคนาราศีกุมท่านที่โสดมีโอกาสมากนะครับ ที่จะมีคน แนะนำมาให้รู้จักกันด้วยนะครับ หรือว่าพบเจอจากการทำงานการติดต่อการเดินทางกันนี่แหละครับ มีเกณฑ์ที่จะ พูดคุยกันได้นะครับ เพราะว่าดาวแห่งความรักใหม่เนี่ยเป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งครับ หมายถึงว่าความรักมีโอกาสที่จะคุยกันได้ดีนะครับ แต่ส่วนหนึ่งต้องมีการพูดคุยแล้วก็ดูใจกันสักระยะหนึ่งนะครับ เพราะว่าสถิตที่เรือนอริส่วนหนึ่งอาจจะมีเรื่องต้องปรับความคิดความเห็น ที่บางอย่างที่อาจจะไม่เข้าใจกันครับ ต้องดูใจกันยาวๆแล้วก็ปรึกษาญาติผู้ใหญ่ไว้นะครับ ถือว่ามีรักความรักดีนะครับ แล้วก็คุณมีเสน่ห์ด้วยนะครับ สรุปดวงรายสัปดาห์นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับ การงานโดยรวมถือว่าดีครับ มีความก้าวหน้านะครับ แล้วก็มีโชคการแข่งขันด้วยนะ เป็นดวงที่โดดเด่นนะครับ การเงินโดยรวมถือว่าดีครับ มีรายได้หลายทางนะครับ ความรักดีมากนะครับ ใส่ใจกันนะครับ สนับสนุนกันนะครับ คนโสดก็เปิดใจมีคนเข้ามาคุยกันได้ครับ ท้ายนี้ครับผมก็ขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีกุมพิมพ์คอมเมนต์นะครับ กุมดวงดีทุกเรื่อง และขอให้คุณดวงดีทุกเรื่องครับ การงานก็ดีมีความก้าวหน้า การเงินก็ดีมีทรัพย์สิน ความรักก็ดี ดวงโชคลาภก็ยังเป็นของคุณตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ